ช่วง Paint Anime by kaitune
เฮ้ย ฉันจะเอาไงดีเนี่ย อืม <coughs> ขอแนะนำตัวละครตัวนี้ก่อนนะครับผม ตัวละครนี้ชื่อไคบี้ เป็นเผ่าฟุตบอล และเป็นหนึ่งในสิบตัวตัวในจีแดงของเคอร์บี้ เป็นร่างเต้าและขี้กลัว <laughs> ไคบี้มีความสามารถพิเศษเรื่องการสามารถใช้ไฟฟ้าในการต่อสู้ได้ทุกชนิด แล้วก็สามารถใช้ไฟฟ้าในการ teleport แล้วก็มาใช้สามารถเป็นเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองได้ ไคบี้อายุเก้าขวบเกิดเดือนที่สามวันยี่สิบครับผม นิสัยของไคบี้ ไคบี้เป็นคนร่าเริงขี้กลัว แล้วก็ไม่ชอบการต่อสู้ แล้วก็ไม่ชอบการเห็นการต่อสู้ด้วยนะครับ แล้วก็ไคบี้เป็นคนรักความสงบและชอบช่วยเหลือคนอื่นแม้กระทั่งศัตรูที่อยากจะหาเรื่องไคบี้ก็ตาม แล้วก็เขาเป็นคนที่ชอบการตอบแทนให้กับคนอื่น เออถ้าเขามีความสุขมาก อ่ะก็เถอะถึงเขาจะทำอะไรผิดพลาดไปหน่อยก็เถอะ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนกับเขาก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ความฝันของเขาก็คืออยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ เพราะว่ามันสนุกแล้วก็ผลิตของแปลกๆด้วยนะครับผม <laughs> อืม เอาใจดีเนี่ย เราติดหนี้บุญคุณคนอื่นเขาเยอะด้วยสิวันนี้อืม เฮ้ เราจะขอล้อมเวลาไปหน่อยนะครับผม ช้อยที่หนึ่ง ฮ่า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 กินเข้าไปเลย วันนี้ข้าวแกงกะหรี่ใส่โทรเกะชิ้นใหญ่ ฮ่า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  เย้ ข้าวแกงกะหรี่ใส่โทรเกะชิ้นใหญ่ๆ เย้ แต่แดกแต่กินนะครับ ฮ่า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 แดกเข้าไปเลย แดกเข้าไปเลยเดี๋ยวมีอีกเยอะ ฮ่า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  ช้อยที่สอง <laughs> คุณผู้ชมอย่าลืมอ่านหนังสือนะ เพราะว่าผมตั้งใจอ่านหนังสือแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือนะครับผมคุณผู้ชม <laughs> หนังสือนี้คือหนังสือนักวิทยาศาสตร์นะ อ่ะบอกตรงเลยหนังสือนี้ยาก เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเรียนหน่อยนะ <laughs> อืม เข้าใจละ ต้องตั้งใจเรียน ต้องตั้งใจเรียน อืม เข้าใจละ บทที่สาม เคอร์บี้ถอยไป ฉันจะสั่งสอนเด็กเหนือขออย่างไคบี้อยู่แล้วนั้นเนี่ย ไม่ ฉันไม่เตือนทางเดินนะแน่เอเอดูสิ เขาอุตส่าห์ปกป้องเธอ เธอก็ยังมาทำรังแกเขาอีกนะ อืม เคอร์บี้ ฉันกลัว อืม ใครไปสนใจเด็กคนนั้นนะ ไอเด็กเหนือขอคนนั้นน่ะ ฉันน่ะไม่อยากเป็นเพื่อนกับมันหรอก เฮ้อ ด่าแล้วนะเอก้เนี่ยทำไมอยากจะหาเรื่องกับฉันเหรอ
เคอร์บี
นี่แหละเหตุผลที่ CryBy ต้องตอบแทนผู้มีพระคุณ อืม เราจะมาทดแทนเลยสิ เราต้องตอบแทนผู้มีพระคุณก่อน อืม อ่ะ เริ่มกันเลย แล้วเนื้อเรื่องก็บังเกิด อืม เอาละ เวลาที่ฉันต้องต้องทำงานแล้วล่ะ แต่แรกที่ต้องทำก็คือ เก็บผลแอปเปิลและให้ตุนซะ <laughs> ฮึม ปิ้วปิ้วปิ้ว แล้วก็ปิ้ว
โอ้
โอ้ย <laughs> ฮืออาหายเจ็บจังเลย โอ้โห ก๊อกก๊อกก๊อก <laughs> มีใครอยู่ไหมครับ ใครเคาะวะ พ่อมึงตายหรือไงเหรอ ว่า ไม่ให้ก็ได้ อ้าว CryBy เมื่อกี้ขอโทษทีนะ ลืมๆไปเถอะนะ <laughs> ขอโทษที อืม ไม่เป็นไรหรอก นี่ไก่ตุ๋นฉันเอาแอปเปิลมาฝากให้นะ <laughs> ว้าว แอปเปิลเยอะขนาดนี้ดิทำพายแอปเปิลสามอันเลยเลยเนี่ย งั้น CryBy มากินที่บ้านฉันดิ นี่ถือว่าเป็นการขอโทษเรื่องเมื่อกี้แล้วกันนะ <laughs> เย้ พายแอปเปิล เย้ อ้ายอิ่มจังเลย กินพายแอปเปิลนี่กับน้ำส้มนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะ <laughs> เอาละอันดับต่อไปเลย ซื้อหนังสือให้ครูหวัดดีครูฉันซื้อหนังสือที่เธอต้องการมากๆเลยนะ นี่เอาไปเลยฉันให้เลย อืม ว้าว ขอบคุณมากนะ CryBy นี่ฉันต้องการหนังสือนี้มากๆเลยนะ เอาละอันดับต่อไป ต้องให้พายกับเคอร์บี้ <laughs> เคอร์บี้ ฉันให้พายกับเธอเลยนะ อ่ะ ฉันให้กินเลย ว้าว ให้จริงๆเหรอ ขอบคุณมากเลยนะ CryBy ย้อนเวลาไปหน่อย อ้ายอิ่มจังเลย CryBy ฉันทำพายอีกอันหนึ่งให้แล้วนะ เธอจะกินต่ออีกไหม ไม่หรอก ฉันจะเอาพายให้กับเคอร์บี้แล้วกันนะ ฉันอิ่มแล้วล่ะ อ้าวนั่นเหรอนั่นเหรอ ฉันขอให้โชคดีแล้วกันนะ <laughs> เรื่องราวก็เป็นแบบนี้เคอร์บี้ เอาละ อ่ะ กินตามใจสบายได้เลยนะ เออ นั้นไม่เกรงใจแล้วนะ จะกินแล้วนะครับ เฮ้ย วันนี้นี่เหนื่อยทั้งวันจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะ มีใครกำลังมาแถวนี้นะเนี่ย เอ๊ะ ไม่รู้ไปโกรธใครมาตาแดงเชียว
อืม
เออ ทุกคนมาหาอะไรกับฉันเหรอ ทำไมทำหน้าโกรธจังเลยนะเนี่ย CryBy นี่นายไม่เป็นคนแบบนี้ นายให้หนังสือราคาตั้งร้อยบาท นายจ่ายเพียงแค่ห้าสิบบาท โดยที่บอกฉันว่าอีกห้าสิบบาทต้องให้ฉันจ่ายด้วยเนี่ย ทำไมต้องเป็นคนแบบนี้เนี่ย แฮ่ขอโทษที ฉันลืมไปหน่อยอ่ะ พอดีอีกเพิ่งกินของอร่อยๆเข้าไปก็เลยเผลอลืมน่ะ แฮ่ขอโทษด้วย คายบี้นี่รู้ไหมแอปเปิลทุกลูกของนายอ่ะที่นายเก็บมาได้มันมีหนอนอยู่ข้างในนี่พวกเราเกือบได้กินพายแอปเปิลไส้หนอนแล้วเนี่ยนี่นายจะให้พวกเรากลายเป็นเอ่อนกหรือยังไง evolution เป็นนกอ่ะเข้าใจไหมอ่ะฮะ ถ้าใครตุดเป็นนก fuck you แล้วไฟที่ฉันกินและเคอร์บี้กินอ่ะไม่มีหนอนอยู่ข้างในเหรอเนี่ยโอ้พระเจ้าฉันตกใจมากเลยนะเนี่ยเคอร์บี้แต่ว่านายกินพายนั้นเข้าไปด้วยอ่ะ
พาย หนอน
เฮ้ยเคอร์บี้
พายหนอน
คายบี้แกให้ฉันกินหนอนจนได้นะเนี่ยคือง่ายๆเคอร์บี้เกลียดหนอนเย้ยเอ๊ะเอ๊ะไม่รู้นะเนี่ยกินหนอนได้เอ๊ะนี่เธอทำอะไรกับเคอร์บี้นะเนี่ย
คาเบ้รู้ไหมเคอร์บี้เขากินหนอนแล้วรู้ไหมเคอร์บี้เขาอร่อยมากเลยนะรู้ไหม
คายบี้ฉันจะเอาหนอนเป็นๆยัดปากแกแน่นี่อาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้เอ้ยฉันขอโทษทุกคนด้วยนะครับขอโทษนะครับ นั้นก็ได้ไอ้วันนี้ถือว่าลดโทษให้แล้วกันนะนะไคบี้นั่นก็ได้ฉันถือว่าลดโทษให้แล้วกันขอโทษด้วยนะที่ด่าแรงเกินไปอ่ะอืมโอเคก็ได้เฮ้ยถือว่าเธอก็ได้กินหนอนเหมือนกันนะไคบี้อืมขอบคุณนะทุกคนเออไม่เป็นไรหรอก <laughs> ฮ่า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 ดูสิไคตุนเกิดแล้วฮ่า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 ตอนคืนต่อมาเฮ้ยวันนี้ได้รับบทเรียนได้หลายเรื่องนะเนี่ยวันนี้นี่เรากลับบ้านกันดีกว่าดึกแล้วสปายเย่โอ้ยินดีต้อนรับสู่วันปีใหม่นะคายบี้เย่ขอโทษทีนะคายบี้ที่ครั้งนี้ที่พูดแรงเกินไปนะ <laughs> ทุกคนขอบคุณนะทุกคนที่ให้กำลังใจฉันน่ะ <laughs> ฮ่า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 สุดท้ายคายบี้แล้วก็เออเหล่าทุกคนก็ได้มาเป็นก็ได้สนุกสนานกับวันปีใหม่ครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ครับผมปีสองพันสิบห้าครับผมเย่เอขอบคุณและไปก่อน <laughs> ติดตามตอนต่อไปนะครับผมจบละโอเคครับผมโอเคนิทานเรื่องนี้หรือการ์ตูนเรื่องนี้สอนก็คือมีถึงสามอันครับผมหนึ่งตนตอบแทนบุญคุณเขาซะอ่ะเพราะเนื่องจากว่าเออเพราะเนื่องจากว่าถ้าเราไปตอบแทนเขาหรือไปให้คือเขาให้ของเขาไม่ใช่เออวะ
แล้วถ้าถ้าเขาให้ของกับเรา แล้วก็เราถือว่ามีบุญคุณเราก็ต้องตอบแทนเขาด้วยการเป็นเพื่อนที่ดี หรือเอ่อทำอะไรสิ่งที่ดีกับเขาถ้าดีดีก็ตอบแทนด้วยของที่เขาอยากจะได้ครับผม โอเค อันที่สอง อันที่สองถ้า เกิดเหตุการณ์ผิดพลาดหรือเกิดอะไรเกิดขึ้นนี่ก็ต้องขออภัยเขา อาจจะเป็นฝีมือเราหรืออาจจะไม่ใช่ฝีมือเราแต่แต่โดยที่แบบเนื้อแบบเป็นฝีมือเราแต่เราไม่ได้ตั้งใจทำนี่ก็เราต้อง เอ่อขอโทษเขานะครับไม่อย่างนั้นก็ ก็คนอาจจะไม่มีใครอยากขอโทษคุณก็ได้อันที่สามคือการให้น้ำใจ การให้น้ำใจคือสิ่งที่ดีครับผม <laughs> โอเค แค่นี้แหละบาย